ครั้งที่แล้วนะครับเราออกแบบบ้านที่อ่างศิลานะครับไปแล้วนะครับหลายๆคนเขาคงงงว่าอ่างศิลาเนี่ยมันหลังไหนเพราะว่ามันหลายหลังซะเหลือเกินนะฮะไอ้หลังที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือหลังที่มูลค่าตัวบ้านเนี่ยเกือบ10 ล้านและยังไม่รวมที่จอดรถอีกเป็น10 ล้านเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบ้านหลังนี้ครับเราถูกพัฒนาแบบที่คุยกันไว้ว่าครั้งที่แล้วมันเป็นสีขาวเราจะลองปรับให้มันเป็นตัวสีดำๆดูบ้างสีเข้มๆแบบแบดแบดดูบ้างนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลย
อย่าลืมกด subscribe
สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับและทุกวันเสาร์นะครับเรามีนัดกันนะครับที่เราจะเอาบ้านที่ทีมงานสถาปนิกบ้านๆนะครับออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่กำลังออกแบบอยู่กำลังก่อสร้างหรือว่าขั้นตอนใดๆต่างๆเนี่ยครับมาแชร์กันเพื่อมีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยครับมีไอเดียอะไรใหม่ๆเราได้มาเสริมเติมแต่งนะครับให้สังคมของเราเนี่ยครับเป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอันนี้ก็เป็นภาพหลังจากที่เราไปปรับมาแล้วนะครับเราก็ต้องการทำให้มันสีเข้มๆนิดนึงนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ให้มี feel ความเป็นแบบผู้ชาย bad bad หน่อยฟังก์ชันของบ้านยังเหมือนเดิมแต่ตัวอาคารที่จอดรถที่เคยทำครั้งที่แล้วเป็นแบบนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เป็น2อาคารเลยนะครับให้จอดรถได้ทั้งเพื่อนคนแรกแล้วก็เจ้าของที่ดินที่มีสะสมกันคนละฝั่งเลยแล้วมีตรงกลางเป็นอู่ซ่อมแชร์กันนะครับหน้าตาของตัวอาคารเนี่ยผมก็ออกแบบมาให้เป็น3รูปแบบรูปแบบของตัวอาคารก็จะเป็นข้างบนโปร่งๆเหมือนเดิมแต่ตรงกลางเนี่ยครับแล้วก็เชื่อมโดยการเอาตรงนี้เป็นศูนย์ซ่อมเราจะเชิญช่างมาจากต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาพักที่นี่เลยแล้วก็ซ่อมรถกันที่นี่เลยตัวด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเราออกแบบให้เขาเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นไปด้วยนะครับอันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่รูปแบบลักษณะเนี่ยครับก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยอันที่ผมเลือกเนี่ยครับที่จะมา develop ต่อเนี่ยเป็นรูปแบบของอันล่างสุดตัวนี้นะครับหลังจากที่ตัวบ้านเนี่ยครับถูกออกแบบให้อยู่ด้านหน้าเรามีทางเข้าเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวทางเข้าเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีประตูรั้วกั้นอยู่เห็นไหมฮะไอ้ประตูรั้วเนี่ยครับกั้นเวลาที่จอดรถของบ้านเนี่ยจะเข้าตรงนี้พอเวลาเข้ามาปั๊บมันก็จะเข้าศูนย์ซ่อมตรงนี้ตรงนี้จะเป็นศูนย์ซ่อมด้านขวาก็จะเป็นอาคารเก็บรถข้างขวาอาคารเก็บรถข้างซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นตัวของสระว่ายน้ำที่ยังเชื่อมเหมือนเดิมตรงนี้เป็นตัวสำรองเอาไว้อะไรฮะถ้ารถเยอะเกินไปจอดไม่ได้ก็มาจอดกันตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องไปลกข้างหน้านะครับภาพด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสไตล์การตกแต่งเหมือนเดิมเลยก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ยนั่งชิลไปกับตัวรถได้นะฮะเรามาเข้าที่แปลนกันเลยนะฮะตัวแปลนเราวันนี้ผมพูดเร็วๆหน่อยละกันเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเจาะแปลนกันอย่างละเอียดแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับย้อนไปดูได้ผมรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับอันนี้ฮะตัวแปลนเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยตัวบ้านนะครับแต่ตัวของกาลาดเนี่ยครับเราก็จะแบ่งเป็น3อาคารอาคารแรกเนี่ยครับด้านบนตัวด้านบนเนี่ยเป็น อาคารที่เราจอดรถเนี่ยเรียงกันได้ 4 คัน แล้วเราก็ใส่ลิฟต์นะครับไปอีก 3 ชั้นไอตัวลิฟต์เนี่ยครับห้อยตัวเนี้ยมันจะถูกเสียบแล้วก็ยกขึ้นไปได้อีก 3 ชั้นนะครับตรงนี้มันมี detail ของการตกแต่งอยู่นิดนึงว่ารถซูเปอร์คาร์ที่เข้ามาจอดในนี้ครับมันต้องติดระบบที่สามารถระบายอากาศได้ เวลารถมันต้องสตาร์ทเราก็จะติดพวกท่อเนี่ยครับที่ดูดลมดูดอากาศไปฟอกออกได้นะครับพวกนี้ก็ต้องมีอยู่ไม่งั้นนะฮะเวลารถมันจอดไว้นานๆเนี่ยเราต้องเอามาสตาร์ทเนี่ยต้องเอารถลงมาแล้วก็เอามาสตาร์ทข้างนอกแล้วก็เอาไปเก็บข้างในอีกมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราอาจจะต้องออกแบบระบบตรงนี้ไว้ด้วย พื้นที่ตรงกลางเนี่ยครับหมายเลข2เนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบเราเอารถมาจอดตรงนี้ได้รถใหม่ที่เข้ามาก็มาจอดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าหอยไปเก็บได้ ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นเบอร์3เนี่ยครับจะมีมินิบาร์อยู่นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวสระว่ายน้ำอยู่เหมือนเดิม ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ครับเหมือนกันเลย แต่แค่เราจะกลับข้างกันนะครับว่าให้ที่จอดรถอยู่ด้านหน้าแล้วก็บาร์อยู่ด้านหลังตรงกลางเนี่ยครับเราก็จะเป็นเหมือนที่จอดรถที่จะเป็นโชว์รูมเป็นห้องเก็บของห้องเก็บแม็กห้องเก็บต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยล้างรถในนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีหลุมซ่อมอยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งรูปแบบของการจัดแปลนเนี่ยที่ผมบอกไว้หลาย ๆ ครั้งว่าไอ้ตัวของ warehouse ตัวเนี้ยผมต้องการทำให้มันโปร่งๆเพื่อจะได้ flip ฟังก์ชันซ้ายขวาซ้ายขวามาได้เห็นไหมลองดูฟังก์ชันเราจะ flip ได้หลายแบบเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นประเด็นอะไรนะครับเราสามารถจัดได้ แล้วก็ตรงส่วนกลางเนี่ยครับเราทำไว้ให้แบบเวลาช่างมาเนี่ยก็มานอนพักที่นี่ได้เลยนึกออกไหมครับเวลาเราเชิญช่างมาจากต่างประเทศเนี่ยเราไม่ต้องไปเช่าโรงแรมให้เขาอยู่เราก็ให้เขาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็ออกแบบให้เป็นพื้นที่ดีๆเลย เช้าตื่นมาก็เห็นรถเลยนะครับก่อนนอนจะทำ OT จะทำอะไรก็อยู่ในนี้เลยใช้ชีวิตอยู่ในนี้เป็นแบบ long term ได้เลยไอ้ตัวหน้าบ้านของเราเนี่ยถ้าเราสังเกตที่จอดรถเนี่ยทางเข้าเนี่ยฮะเราก็จะเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะให้มีประตูปิดเหมือนเดิมตัวบ้านเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้นะฮะผมเลือกสีให้มันเข้มนิดนึงใครดู EP ที่แล้วครับสีนุ่มๆสีขาวหน่อยใช่ไหมใครชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างหน่อยทางนี้เข้าไปปุ๊บก็จะเห็นตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้ครับเราก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่เอาไว้ซ่อมรถตรงนี้ได้เดี๋ยว detail ของตรงนี้ครับเราจะใส่เป็นพื้นที่เก็บแบ็คนะครับมีเป็นหลุมลงไปที่สามารถใส่ห้อยแล้วยกขึ้นมาได้ เดินเข้าไปตรวจสภาพรถได้ มีปั๊มลมมีระบายอากาศล้างรถตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นพื้นที่เก็บรถด้านเรามองไปด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเราเลี้ยวรถเข้าไปเก็บตรงนี้ตรงนั้นคือห้องนั่งเล่นทำไมผมต้องยื่นไอ้ตัวอาคารแบบนี้ออกมาใช่ไหมฮะเพราะฝั่งนี้ครับมันเป็นฝั่งที่ปะทะแดดนิดนึงผมก็เลยยื่นคีบขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อให้มันบังหน่อยอย่างน้อยก็ลดความร้อนแล้วก็ทำให้บ้านอาคารตัวนี้ดูมี character นิดนึงทางฝั่งนี้ครับก็เป็นเหมือนกันเลย เข้ามาปุ๊บก็จะเก็บรถเห็นมองลึกๆเข้าไปฮะเราจะมีห้องนั่งเล่นเหมือนกันอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ถ้าเราปิดโชะประตูตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ private space เห็นไหมฮะการเชื่อมต่อยังเหมือนเดิมเลย ตัวบ้านกับตัวอาคารจอดรถยังเชื่อมต่อด้วยสระว่ายน้ำแล้วมีพื้นที่ส่วน space อยู่ตรงนั้นนะครับที่สามารถออกมาปาร์ตี้ตรงนี้ได้เป็นพื้นที่ private เอามากๆเลยนะฮะมุมมองมุมนี้มีประตูรีโมทเนี่ยครับปิดปั๊บเลื่อนปิดเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับผมทำรูปตัดขึ้นมาให้เห็นว่าถ้าสมมติคนยืนอยู่ในบ้านเนี่ยจะสามารถมองเห็นอะไรบ้าง แล้วยืนอยู่ชั้นลอยเนี่ยจะสามารถมองเห็นอะไรได้ แล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยครับที่สูงขนาดนี้เราจะระบายอากาศแบบไหน เดี๋ยวใน ต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องมีการดูว่าเราจะระบายอากาศกันแบบไหน เราจะติดเรื่อง air flow จะติดเรื่อง ventilation อะไรแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราต้องมาพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับ มุมนี้ครับเป็นมุมที่มองจากที่จอดรถมองเข้าตัวบ้านไป ตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเหมือนเดิมเลย ฟังก์ชันลูกค้าชอบมากไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ขอแค่ลองดูสีโทนเข้มๆให้หน่อย เพราะว่าลูกค้าเป็นแบบผู้ชายแบบแมนๆหน่อยอย่างเงี้ยก็อยากได้ลองเปรียบเทียบสีเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็เป็นตัวห้องนั่งเล่นนะครับ ตัวห้องนั่งเล่นเหมือนเดิมเลย ฟังก์ชันเหมือนเดิม สีที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะครับ ให้สีเข้มหน่อย ตรงนี้ครับก็เป็นตัวสระว่ายน้ำที่เราสามารถเชื่อมต่อ space เห็นไหมฮะ ตัวสระว่ายน้ำกับตัวสวนกับตัว garage ที่เชื่อมต่อกัน ถ้าเรานั่งอยู่บนชั้นลอยของ garage เราสามารถมองทั้งหมดได้เลยเห็นนะฮะเป็นพื้นที่ค่อนข้างโล่งเลย เราสามารถมองเห็นทั้งหมดเลยว่าอาคารข้างซ้ายเนี่ยมีอะไรอยู่ มีใครมาบ้านเราหรือเปล่า เรามองเห็นถนนด้านกว้าง ถ้าเรามองอยู่ในห้องนั่งเล่นในบ้านนะครับในบ้านพักรับรองครับ เราจะสามารถมองเห็น garage ในมุมนี้เลย ตัวสระว่ายน้ำในมุมนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวห้องซ่อมรถอยู่ข้างหลัง และถ้าเราขึ้นไปยืนอยู่บนระเบียง ตัวระเบียงเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นเป็นมุมแบบนี้เหมือนกัน วัสดุการใช้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ confirm เนาะ เดี๋ยวผมอาจจะลองหาวัสดุอะไรที่มันดูสวยขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึง ถ้าเรามองจากมุมมองของโรงซ่อมรถเนี่ยฮะเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่แบบนี้พื้นที่ตรงอู่เนี่ยเดี๋ยว detail ในรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะต้องมาเลือกวัสดุปูพื้นกันอีกว่าที่จอดรถแบบนี้ครับต้องใช้วัสดุปิดผิวเป็นแบบไหน อย่างเช่นในตัวของห้องสะอาดเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็น epoxy นะครับในการ self พื้น self เนี่ยคือการเทสีลงไปเลย ให้เป็นฟิล์มหนาๆเลย เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดการดูแลการรักษาล้อรถหลายอย่างเลยหลายเรื่องเลย epoxy ก็ใช้งานดีมาก แต่ในส่วนของพื้นที่หนักๆมากๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็น floor hardener ที่เป็นพื้นสำหรับโรงงานที่แข็งแรงหน่อย ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ภายในนะครับของอาคารแรกไอ้ตัวอาคารแรกเนี่ยครับถ้าเราจอดรถเนี่ยเราจะเห็นว่าโถงเพดานเนี่ยค่อนข้างสูงเลย แล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีห้องนั่งเล่นที่สามารถปรับอากาศได้นะครับห้องนี้จะเป็นห้องแอร์แต่ห้องด้านนอกครับเราติดแอร์ไม่ไหวหรอกพื้นที่มันใหญ่มากทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นการ flow อากาศนะครับเพื่อให้อากาศเนี่ยระบายและก็ไม่ร้อนมาก แต่ตัวของห้องแอร์ก็จะอยู่ตรงส่วนนี้ไป เดินขึ้นมาชั้น2เนี่ยก็จะเป็นชั้นลอย เป็นเหล่าเต็งไอตัวเหล่าเต็งตัวนี้ครับก็จะเก็บของเล่นของลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็น surfboard เป็นกีฬา extreme อะไรก็จะอยู่บนนี้เลย ส่วนห้องข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้อง hangout แล้วก็จะแต่งเป็นสไตล์bad bad หน่อย เป็นอารมณ์แบบว่าเรามีโต๊ะมีโซฟา มีมินิบาร์สามารถมองรถได้แล้วพื้นข้างในเนี่ยครับแล้วก็ใส่เป็นพื้นเหมือนพื้นห้องนั่งเล่นเลยนะครับผมต้องการให้ feel ของรถเนี่ยครับอยู่เหมือนในห้องนั่งเล่นที่บ้าน อันนี้ก็เป็นส่วนของชั้น 2 ชั้นลอยที่มองลงไปเนี่ยครับเป็นพื้นที่เก็บของอยู่ข้างบน ถ้าเรามองอีกฝั่งนึงนี่เราจะเห็นเลยว่าเราจะมีพวกพื้นที่เก็บของโปร่งๆโล่งๆและเพดานสูงๆติดไว้ประมาณนี้ ในฝั่งด้านนอกเนี่ยครับเราก็ใช้เป็นพวกวัสดุเดี๋ยวเราจะมาเลือกในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายละเอียดของการเลือกวัสดุจะเป็นแบบไหน แต่เราจะเห็น feel ของการตกแต่งจะเป็นโทนประมาณนี้นะครับนี่ในฝั่งของอีกอาคารหนึ่งเห็นไหมครับในฝั่งของอีกอาคารหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจอดรถมี ห้องปรับอากาศอยู่ตรงนี้แล้วก็มีชั้นลอยอยู่ข้างบนนะครับเป็นโปร่งๆโฟๆสามารถเก็บของแบบนี้ได้เลยสวยไหมครับห้องนั่งเล่นเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นพื้นที่เก็บรถแบบนี้เลยใหญ่มากราคาเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ได้คิดเลยลูกค้าบอกทำไปเลยไม่มีปัญหาพี่ขอให้สวยก็พอทำไปเลยเอาได้ครับผมจัดมันเลยฮะอันนี้พื้นที่ผมเน้นลอยๆไว้ก่อนเดี๋ยวให้ลูกค้าหาของมาใส่เองฟังก์ชันจะได้ปรับเปลี่ยนง่ายๆนะครับนี้ผมก็ใส่คร่าวๆไว้ก่อนเป็นโต๊ะพูลเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งราคาตอนนี้ครับเรายังประเมินกันคร่าวๆอยู่นะครับตัวบ้านเนี่ยราคาเท่าเดิมเลยเพราะไม่ได้เปลี่ยนฟังก์ชันอะไรสระว่ายน้ำลดลงมาประมาณ5ตารางเมตรนะครับก็ลดลงมานิดหน่อยไม่เท่าไหร่แต่ตัวฝั่งของอาคารจอดรถเนี่ยครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปถอด BOQ กันเพราะว่ามันเป็นอาคารค่อนข้างสูงเราจะประเมินต่อตารางเมตรเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงแต่พื้นที่ของแต่ละอันเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากพื้นที่ประมาณสัก200-300 ตารางเมตรรวมๆแล้วฮะทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ประมาณสัก500-600 ตารางเมตรไม่รวมตัวถนนเดี๋ยวในรายละเอียดตรงนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูใน detail กันอีกทีว่าไอ้ตัวบ้านของเราเนี่ยครับจะสามารถก่อสร้างใช้วัสดุแบบไหนแล้วเราก็จะมาปรับปรุง material วัสดุแล้วก็จะมีพวกระบบ gadget ต่างๆเช่นฟอกอากาศนะครับที่จะมาสตาร์ทเครื่องรถแล้วจะดึงอากาศออกไปได้นะครับระบบปั๊มลมระบบล้างรถระบบห้อยที่เอาไว้ยกรถอะไรพวกนี้เข้ามาอีกในรายละเอียดยังมีอีกเยอะมากครับระบบปรับอากาศอีก รวมๆแล้วครับอาคาร2อาคารนี้จะราคาเท่าไหร่ใครรู้นะครับรบกวนคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวมาเดากันว่าเบ็ดเสร็จแล้วอาคารทั้ง3อาคารเนี่ยครับจะราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
You're an angel, that's for sure. With some devil, here you are.